นิทานเรื่อง กล่องเสียงแห่งคืนดาวตก เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ นิสา อาศัยอยู่ในเมืองที่เงียบเหงาผู้คนเลิกเชื่อเรื่องดาวตกพวกเขาเชื่อว่ามันเป็นเพียงเศษฝุ่นในอากาศ คืนหนึ่งเขากำลังเดินไปนั่งเล่นใต้ต้นไม้ในคืนดาวตกและเธอสังเกตเห็นกล่องเสียงโบราณวางอยู่ในเงามืดที่ใต้ต้นไม้กลางลานกว้าง โดยบังเอิญเปิดมันในคืนที่มีฝนดาวตกเมื่อนิสาหมุนมือจับกล่องเบาๆเสียงคำอธิษฐานโบราณดังก้องในอากาศปรากฏว่าทุกครั้งที่เขาเปิดกล่องโบราณกล่องจะส่งเสียงของคำอธิษฐานที่ใครบางคนเคยส่งให้ดาวตกในอดีต เมื่อนิสาเริ่มได้ยินเรื่องราวความหวังความเศร้าความรักจากผู้คนมากมายที่ไม่มีโอกาสทำตามฝัน เธอจับกล่องเสียงโบราณและตัดสินใจออกเดินทางตามเสียงเหล่านั้นเพื่อช่วยให้คำอธิษฐานที่ยังค้างคาเหล่านั้นได้เป็นจริง ในระหว่างที่เธอเดินมานั้นในซอกหลืบของเมืองมินตราเห็นกวางเรืองแสงสีฟ้าสวยงามกวางโน้มตัวให้เธอขี่หลังกวางตัวนั้นจะช่วยให้เขาตามหาคำอธิษฐานนั้นให้เป็นจริง แต่เธอต้องแข่งกับเงาแห่งความลืม เป็นเงาดำมหึมาปรากฏกลางเมืองรูปร่างคล้ายมือขนาดยักษ์ย้ายที่ไล่ลบความปรารถนาเก่าๆให้หายไปตลอดกาล มินตรากอดกล่องเสียงแน่นน้ำตาไหลกล่องเสียงเปล่งแสงสีทองแวววาวผลักเงาแห่งความลืมออกไป สุดท้ายแล้วคำอธิษฐานนั้นก็ได้ลบเงาแห่งความลืมนั้นออกไปผู้คนทั้งเมืองหันหน้ามองขึ้นฟ้าท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาวตกเด็กๆเริ่มอธิษฐานกันอีกครั้งนิสายิ้มและโอบกอดกล่องไว้แน่น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความฝันและความหวังของคนเรามีคุณค่าแม้ว่าจะเล็กแค่ไหน อย่าลืมฟังเสียงหัวใจตัวเองในโลกที่เร่งรีบและเปลี่ยนแปลง บางครั้งการช่วยเหลือคนอื่นก็คือการเยียวยาตัวเองไปพร้อมกัน